สวัสดีครับพบกับผมอ่านิรัตน์ ปัดชาลีนะครับนะ กับซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะ ทางช่องช่อง YouTube กับซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่องสองนะครับนะ กับ ซายคาเล็คคอร์ดจะซื้อนะครับนะทั้งสองช่องเลยนะครับนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ ลองพิมพ์ค้นหาเบิ่งนะครับนะมี อ่า ซอโซ่สระอายอยักษ์ คอกล้วยสระอาสระเอลอลิง อ่าไม้ตัวคู่ของเลยนะครับหมายเลขแปดนะครับแล้วก็คอควายแล้วก็คอควายเอาอ่างเราเรียกกันลั่นนะครับนะตัววงเล็บชอช้างไม่เอกเอาอ่างวงเล็บสองแล้วก็วงเล็บนะครับนะ ค้นหาเจอเลยนะครับนะอีกช่องครับพิมพ์เพื่อนครับเขียนใส่วงเล็บนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับนะฝากกดติดตามนะครับนะ เช็งเลตติ้งยามหกโมงเช้า บอกว่าเฮาเลิกกันซะเนาะ ธูปตายอยู่พนน้ำตาคอจนอีพ่อถามว่าเป็นหยังจึงน้ำตาพังแล้วบอกพ่อว่าฝุ่นเข้าตา กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกอ้ายก็มาบอกเฟซนี้จากกัน เป็นหยังอ้าย จังซั่น น้องบ่เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องอ้ายโพสต์ฉลองความฮักครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแฮงไปฮอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล และฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิเบือนไปโรงเรียนดอกค่ะ แต่มื้อนี้ขอ ลา ฉันน้ำตา เขียใจ กำลังจะแชทถามว่าจริง อ้ายก็มาบอกเฟซนี้จากกัน เป็นหยังอ้ายคือเฮ็ดจังซั่นน้องบ่เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องอ้ายโพสต์ฉลองความฮักครั้งใหม่น้องเสีย บ่มีแฮงไปฮอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไป ดอกค่ะ แต่มื้อนี้ขอลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียน ดอกครับ แต่มื้อนี้ขอ เช็ดน้ำตาเขียใจ ฝากกดติดตามนะครับนะ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะ ทางช่อง YouTube นะครับนะ ซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่องสองกับ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะทั้งสองช่องเลยนะครับนะหรือทางเพจ Facebook กับ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะพิมพ์ คือกันเนี่ยนะครับนะทาง Facebook กับนิรัตน์ ปัชชาลีนะครับนะ นะ ฝากทุกช่องทางของผมนะครับนะกับไปละบ๊ายบาย